นี่ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าว่าวสองห้องสองแอกไม่ใส่หาง
ลองเลยที่ขึ้นมานะ
ตากล้อง
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ผมบังเอียดเซียนว่าวเพื่อนเลยล่ะ สูตรนี้ไม่ต้องไว้ใจว่าไม่ใช่ของบังเอียดแน่นอน เพราะว่าไม่มีเชือกดึงเปกกระหลัง เดี๋ยวบังหมัดบอกว่าเฮ้ยบังเอียดไม่ใช่ว่าวบังเอียดใช่ถูกต้องไม่ใช่ว่าวบังเอียดตัวนี้ ตัวนี้เป็นว่าวของไม่บอกใครรู้คอมเมนต์มา เพราะว่าถ้าใครเลยจ้องบังเอียดก็จะรู้ว่าเป็นว่าวใครเนาะใช่ไหมเรียนนี้เอ้ยไม่ใช่ โอเคมาเราจะมาทดสอบว่าวสองห้องไม่ใส่หางดูกันว่ามันจะขึ้นผางโยงผางชึ่งหรือว่าผางเปีย โรยไหมตัวนี้ว้าเส้นนี้ บังจ่ามาได้ก่อนตากล้อง เออบังเอียดจะถือว่าวนี้ เอาตากล้องถือให้ดีนะ คอยตัดพร้อมมันนะบังจ่าที่ตัดคนเดียว เอาบังจ่า เอาหน้าปกรณ์บังจ่า
เดี๋ยว
ไหมบังจ่า
ได้เห็นมันตั้งลำเลย
ทั้งลำเลยไหม
เออ
ผางเปียไหม
ผางเปีย
ผางเปียสวย บังมานมายืนฝั่งนี้เลยลูกพี่มายืนฝั่งนี้สามคนถือมันเท่ว่ะมาเร็วมาเร็วลูกพี่มายืนประกอบฉากให้หน่อยเร็วบังมานมาเอายืนมาเร็วลูกพี่ เออช่วยถือดิช่วยถือดิว่าเป็นคนตรงนั้นนี่คนนึง มันจะเล่แบบอลังการนิดใช่ไหม
มันจะเล่ไงไหม
เออเราก็ยืนนี่คนเลยเอาเนี่ยกูมานี่ผมเฉยๆวันนี้
ต้องนั่งกันเนี่ย
สุดยอดทุกคนเจ๋งเป้งเดี๋ยวมาเลยว่าเจ้คนนี้จากไว้ไหมเนาะไปกันนะตัดเลยไม่เอาเลยไปยาแล้วบ้านเอาไม่ใช่ไปลงเลยไหมได้เจียงอ่ะ
3 เม็ดทุกคน3 เม็ด
อะไรอ่ะอ๋อมันเองเหรอมันลุกนี่เหรอไม่ต้องหันนู่นเลยนะ
ฮะ
ไม่ต้องหันไม่มีอ้างมานี่
ไม่ต้องหัน
มันเดี๋ยวแองกันมาได้ก่อน
เดี๋ยวมายืมก่อนไป
ยืมก่อน
เดี๋ยวมายืมก่อน
เดี๋ยวคุณเราจะใส่ติดตะนูสองอันเพราะว่าถ้าอันเดียวอันนี้น่าจะบุกวิกวายได้เลยเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงเองกันก่อนทุกคนมาตากล้องพร้อมไหม
เดี๋ยว
เสียงนู้น ไม่ใช่ว้าวตากล้องอยากไหม
ไม่อยากเห็นไหม
เฮลิคอปเตอร์เห็นชัดทุกคนถ่ายดีให้ติดตัวนวลตากล้องเออเฮลิคอปเตอร์น้อยนี่ทุกคนเรียกเฮลิคอปเตอร์น้อย
เรียนตัวนี้ติดไม่ได้
ทัดก่อนตากล้องถ่ายแบบยืนดีดิธนูอันแรกใส่ลงไปพอเราบิดปั๊บขาดปุ๊บได้ไหมเจนได้เลยเนาะได้แล้วอยู่แล้วเจนเออบิดได้ดีโอเคลูกพี่ใส่อันนี้เลย
ไปของเราต่อเลย
ธนูสองอันตากล้องตากล้องเที่ยวพากล้องเวียนเมื่อหมดแล้วตอนนี้
เลย
ไม่รู้ดังมันปือฟังเสียงอะไรตาแต่นี้
แพร่แพร่
ไม่ใช่
สองลำมือ อันนู้นแพร่อันนี้แพร่พุ่ง
ปลูป
ปลูปลูปลูเลยเดียว
เดี๋ยวเงียบโมนี่เอง นะ ไอเซนนี่วิ่งเหรอ
วิ่งห้ารถนะ นักพุ่งมากเลย
เฮ้ย
วิ่งเยอะ
ต้องวิ่งเยอะๆสิ นี่ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าว่าวสองห้องสองแอกไม่ใส่หาง
ลองเลยที่ขึ้นไหมนะ
แต่ก็ ว่าวสองห้องสองแอกไม่ใส่หาง
เสียหายหมดแล้ว
ของแท้นี่รุ่นนี้บอกเลย ถ้าไม่ขึ้นนี่ทำมือเดียน
ฮะ
ทำมือ
อักตุง
ไม่มี
ถ้าไม่ขึ้นเหรอ
ไม่มีเนาะเดียนเนาะ
ไม่มีไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นมันก็ไม่ลงถ้ามันไม่ขึ้นก็แสดงมันขี้เกียจเลย
ไม่ขึ้นนี้แสดงว่ามันไม่ลงไงเนาะ
ถ้าขึ้นแล้วไม่เคยลง ถ้าไม่เสร็จไม่
เชือกไงแค่ตายจะหนีเอาเชือกนี้เลย
ไม่รู้เซนมันเอามาให้
โอ้แดงเส้นม่านว่าวเท่านี้มึงเห็นอ่านเกมแล้ว น้ำหนักอยู่ที่ 3,650 ปอนด์เราจะใช้เชือกเอ็น38 ปอนด์ หลักฐานทั้งปีของเงินละ นี่มันทุกคนนี่พวกนี้มันเอาเชือกนี้มาบนเลยเลยนี่
ได้ข้าวหวน
เชือดไรเลยเว้ย
ว่าว3 เมตรมันใช้เชือกนี้เลย นี่มึงเห็นว่าอันนี้ก็อยู่แล้วนี่
มันที่เดียวเรื่อง
มือกลากโรงเรียนนะ
ที่แต่ว่าเชือกเล็กมันชักยากเนาะ
มือกาดนี่นะ
ยิงเอาโบเชือกเลย
มาเจียมันยังอยู่เลย
มาเลยตอน
โอเคจัดไป ทุกคนว่ามือตากล้องมามือ
ได้
ขึ้นไหมแต่ว่า
ไม่รู้
โอเคมันลงยังแล้วมันเรื่อยๆแล้ว
ก็ไปเลกันตัวเดียว
ตายนะตากล้องอย่ากดว่างนะ
เออ
อย่าแต่ติดตัวนู้นตากล้องแต่ติดตัวนู้นสั่งไล่ออกเลยนะ พอแล้วยังเซียน
เอา
โผกไอ้เซียน
เซียนเอียดพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วนะ
ไม่เนี่ยเซียนเนี่ยถือว่าไปเส้นนี้โผกกันนู้นเลย ลูกพี่ไปหลังกล้องไปก่อนปลาเวียนไว้ก่อน
ไอ้วันนี้เอาจากลำเพมาวิ่งว้าว
อุ้ยเองดังดีอะทุกคน นี่ ฮอน
ว้านุ่งสายพริ้วเลย
เออ
ฮอนขนาดว่าไม่วิ่งเรียนเนี่ย
อะไรมันจากลำเพมานี่ เออ นี่ เบื่อ
น้อยตัวเราได้ในลำมันนะ
หมอมันเหลวหมอมันเหลว
ไม่รู้เลยพวกใกล้เลยเลย
ไม่ยุ่งใช่ไหม ถ้าทำเช็คนี้ยุ่งแล้วก็ไล่ออก
มึงเห็ดบนนี่ไง
ใช่ตามมาผมมาตากล้อง เราจะไปถ่ายจากด้านหลังแล้วให้มันขึ้นจากข้างบน
ไปเลยกัน
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายจากข้างหน้านะไม่มีข้างหลังโอเคไหม
ไป
ฮอนนี่ตากล้องมาถ่ายนี่ฟังเสียง
ไหนดังปือดังปือ
ฟังเสียง
ดังปือดังเฮ้
มาเลยทุกคนว่าพอขึ้นไม้นะ เปลี่ยนมั่นใจแค่ไหนอะ มั่นใจแค่ไหน
10%
โอเค ไม่ก็บอกว่าถ้าใครทำว่าน้องไม่ได้หางขึ้นนี่ก็ว่าเซียนนะ
เองตรงนั้นทุกคนมาเลยกัน ว่าดังปือพลือพราพลือพราไหม
เรียนลองก่อนไหมเรียน เอ็นี่ก่อนบอเรียน พร้อมไหม
โอ้ขึ้นเจยโอ้ยขึ้นเจย
โอ้ขึ้นเลย
ขึ้นเจยทุกคน
เอ๊ะก็นาที หรอเฮลิคอปเตอร์เลย
ดังเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย
เนาะ เร็วไหมเซียนเห็นไหม
ขึ้นเฉยทุกคน
มันจะอยู่แบบนั้นเลยเซียนเออ
หน้ามันจะวีอยู่บนนั้นเลย
ตากล้องมาดิเก็บแก
หนักนัก ลดแล้ว
ตากล้องมาเร็ว มาเล่ก่อน มันต้องใช้ลมแรง
เลยอนุเชือก
คนรอปากเอ๊ะ
ปากเก่งครับ
ไม่เก่งกูเลย แต่ก็พอไหม มันจะวิ่งอะไรนะ
หนูเลยคนวิ่งกัน เจ็บมือแล้วเจ็บมือแล้ว
มันต้องเล่นลมแกง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยเรียนเนอะ
ไหน ดูนะ ดังเลยรัดแดง
เซียน มีตาได้หางเลย ของมันป้ายบนสิ ป้ายบนสิ เซียนป้ายบนสิประตูเลยเนาะ
ทีเดียวเลยใช่ไหม
เซียนป้ายบนเตะประตูเตะรัวเลย มันรอเอาทีเดียวขึ้นเลย เดี๋ยวได้ยินรักผมนี่เดียวเลย ตากล้อง
มันปลื้
ออก
ดูเชือกกันทุกคน
ผ่าแข้งครับ ของมัน ผ่าแข้งครับ ไม่ได้บนไม่ได้ด้วยเลย
พันปือรอบแรก
หนัก
หนักอันเลย
ยิง ขึ้นแน่เห็นป่ะ เทียนไปหมดสายเลยนะ
หนักไปเลยมา
เดี๋ยวมาดูกันเอาถึงประตูไปเลย มีลมไหม
น่าลุ่มเรือไม่เจ้าบอดี้
แต่มันต้องใช้ลมแข็ง เอาจริงแล้วนู่น
เชือกหมดแล้ว เดี๋ยววิ่งปลือตัวเดียวนู้นดูเชือกทุกคน
วิ่งทีเดียวเลย
ไว้เกรกเกรกไปเลย
ตามมาตากล้อง โอ้ พอเรียน พอไหม บอล
ขึ้นมาแล้ว
ลองดูตากล้องมาเร็ว
เร่งเครื่องบินนู้เครื่องบินขึ้น เครื่องบินขึ้นมาเลย
ตากล้องมาเร็ว
มัดด้วยโรต้ง ขึ้นเฉยนะ
ขึ้นเลย
ดูอ่ะดูคนวิ่ง
ตากล้อง เร็ว ตากล้อง
ขึ้นแล้วเบื่อแล้วมัดด้วยไอ้นู่นเลยเงียด นู่น
เซียน มาช่วยแล้ว อารมณ์ก่อน ตีเร็วตีเร็ว
ขึ้นเฉยเนาะลุง
ยังไง
ทำดีเนาะแกเนาะ
ยังไง จ้า
นัวทุกคนเล่เนาะ ฮัลโหล
นี่ตาได้หางก็ลืมเจอ
มัน ทำดีเนาะแกเนาะ
ดีเลย
ดูเนาะคนบนคนชัก นอนซักอยู่เลย
ไม่เคยมาช่วยกูเลย เซียน
เล่งวิ่งหมดเลยทุก
ถูกวางยาแล้วมึงเห็นทุกคนเลย
มันจะตกเบืองยาแล้วทุกคน
ถึงมือไหมมาดูนะ
ไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึง
จ้า ไม่รู้ถูกมึงเห็นสิ
ไปเลยถึงมือไหม
บอกว่าเลยจ้ะ มันมาได้ยังไงเดี๋ยวเนาะ นี่ไงเองต้องหันนั้น
เองร้องอัน ดังเลยเครื่องบิน ถึงมือไหมทุกคนว่ามาเลยดิ
เลือดจากป่า
เลยนุ้ โอ้ โห ยอมไหมบังเอียดยอมไหม บังเอียดไม่ยอมทุกคน ดูถึงมือไหม ถือว่า ยังไง หัวเขาอ่อน <laughs> หัวเขาอ่อนแล้ว
มันจะมาช่วยเลย เนี่ยนะ เจอกันอีพีหน้า ขอให้พักก่อน